สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆ และก็อยู่ในภพสหัชชะของท่าน จะส่งผลอย่างไรนั้น แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ ดาวพระพุธมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะ เข้ามาอยู่ในภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีมิถุน และได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชค และตำแหน่งอุจจาวิราชค่ะ เมื่อดาวพระพุธนะคะ ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้นะคะ ดาวพระพุธก็จะหมายถึงตัวตนของท่านเอง และก็อีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถ และก็เรื่องภายในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ในเมื่อในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ได้ตำแหน่งที่เด่นดีเช่นนี้ และเขาจะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมปี 65 นี้ค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบ 1 เดือนนะคะ ที่เขาอยู่ตรงนี้ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพระอาทิตย์นะคะ ก็หมายถึงนะคะสังคมคนรอบข้าง หมายถึงการเดินทางระยะสั้นๆ หมายถึงเพื่อนฝูง หมายถึงการสังคมพบปะเจอ หรือการเจรจาการพูดคุยการติดต่อนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้ ท่านมักจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ต่อไปนี้นะคะ จึงจะมีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านนะคะ ส่วนถ้าท่านใดไม่ทราบว่าอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร ท่านก็ส่งวันเดือนปีเกิดที่สำคัญมากๆนะคะ อย่าลืมค่ะ เวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ จะผูกดวงวางลัคให้กับท่านนะคะ ในเมื่อดาวพระพุธและก็ดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ร่วมราศีกันเช่นนี้ และก็อยู่ในภพเรือนที่ดีก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับการนิยมชมชอบ ได้รับการสนับสนุน หรือได้รับการนะคะ ยกย่องให้เกียรตินะคะ กับคนทั่วๆไปก็หมายความว่า สมมุติท่านจะทำงานอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนหมู่มาก คนจำนวนมาก ก็ให้ความนิยมชมชอบให้เครดิตแก่ท่านนั่นเองค่ะ ถ้าท่านทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริวาร ไม่ว่าจะคนรอบข้าง ก็ให้การสนับสนุนและก็ยกย่องท่านให้เกียรติแก่ท่านนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ในภพการงานของท่านก็มีดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนแล้วนะคะ และดาวดวงนี้ยังอยู่ตรงนี้ประมาณ 1 ปี ในเรื่องของการงานของท่านนะคะ ท่านก็ได้รับผลดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านเป็นไปในทางที่ดีมากๆ เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะ บางท่านนะคะที่มีธุรกิจเป็นของท่านเอง บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การซื้อมาขายไป บางท่านก็อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือบางท่านอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้าต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เกี่ยวกับเรื่องรถ หรือเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของท่าน คนทั่วๆไปนะคะเขาก็จะให้ความนิยมชมชอบในสินค้าที่ท่านเอามาเสนอให้เขานั่นเองนะคะก็จะเป็นผลดีให้กับท่านนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดวงดาวโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานรวมไปถึงโชคลาภของท่านด้วยแต่จะมีดาวดวงหนึ่งค่ะที่บ่งบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะรู้สึกชอบเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆกับชีวิตค่ะไม่แน่ใจในอนาคตของตัวเองนะคะว่าเอ๊ะที่ผ่านมานี้ชีวิตของเรามันย่ำแย่แล้วต่อไปนี้มันจะดีด้วยหรือในเมื่อดวงดาวนะคะโคจรเปิดทางให้ท่านแล้วขออย่างเดียวค่ะขอให้ท่านนะคะสร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะขยันทำงานแล้วก็มีความอดทนนะคะท่านก็จะสามารถนะคะฟันฝ่าอุปสรรคที่ผ่านมาได้แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ